สวัสดีครับ สวัสดี ทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่แปลงถั่วพูนะครับ ซึ่ง เราจะมาคุยเรื่อง การเก็บ ถั่วพูอย่างไรนะครับ ไม่ให้ ครีบช้ำนะครับ พอดีมีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ได้สอบถามเข้ามานะครับว่า จะเก็บถั่วพูช่วงไหนจะต้องทำแบบไหน หรือ ต้องยังไงนะครับ เพราะว่าเวลาเก็บถั่วพูแล้วครีบเขาจะดำช้ำ ทุกรอบเลยนะครับ วันนี้ผมจะ มาพูดคุยถึงเรื่องนี้นะครับจากประสบการณ์ ของผมโดยตรงนะครับ ช่วงเวลาที่เก็บถั่วพูนะครับ ช่วงไหนนะครับที่ เราเก็บแล้วดีที่สุดนะครับ ก็คือ ช่วงที่แดดอ่อนๆนะครับ ก็คือแดดไม่แรงนะครับ เราเก็บได้หมดนะครับ ของทางสวนนะครับ ก็จะเก็บช่วงกลางคืนนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ อากาศ ไม่ร้อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราเก็บเสร็จนะครับ เราต้องหาผ้านะครับ ชุบน้ำหมาดๆนะครับ คลุม ถั่วพูนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราเก็บมาแล้ว แล้วก็ มาเจอลมนะครับ ก็จะทำให้ ครีบก็ช้ำก็ดำได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราล้าง ห้าม แช่น้ำเด็ดขาดนะครับ ถ้าแช่น้ำไว้ ครีบเขาก็ จะดำได้นะครับ คือไม่ต้องแช่น้ำนะครับ ก็เวลาล้างนะครับ ก็แค่ ผ่านน้ำเฉยๆนะครับ นี่นะครับ การเก็บถั่วพูก็ไม่ยากนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จุดนี้อยู่นะครับ แต่อีกหลายๆคน ก็ยังไม่รู้นะครับ คลิปนี้นะครับก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ว่าเวลาเก็บถั่วพูนะครับ เก็บช่วงไหนดีที่สุดนะครับ ก็ ช่วงที่ไม่มีแดดนะครับ แดดอ่อนๆถ้าให้ดีที่สุดก็ เป็นช่วงกลางคืนนะครับ ที่ทางสวนเก็บนะครับ เก็บหลังเก็บเสร็จนะครับ ก็อย่าให้โดนลมเยอะนะครับ เวลาล้างก็ อย่าแช่นะครับ ไม่นั้นก็จะ ฝักก็จะเสียนะครับครีบก็จะดำ
มันเหมือนไหม
เพราะว่าประสบการณ์ของทางสวนเลยนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เราเก็บช่วงที่มีแดดนะครับ แดดจัด เก็บเสร็จนะครับ เราก็เอาไปแช่น้ำ สุดท้ายแล้ว ก็คือ ดำหมดเลยนะครับ เราขายไม่ได้ราคาเลยนะครับ แล้วก็คือ เสียไปเลยนะครับ ฝักที่เราเก็บไว้ นี่นะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มาบอก กล่าวกัน กับสมาชิกที่ปลูก ถั่วพูด้วยกันนะครับ ในเรื่องของการเก็บถั่วพูยังไงครับ ไม่ให้ ครีบดำ แล้วก็ฝักก็จะสวยๆนะครับ นี่นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเก็บถั่วพู ให้กับสมาชิกที่ได้สอบถามเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ